เกี่ยวหน้ากับมันก็ขาดบ่ได้พี่น้อง เทิงเฮ็ดเวียก เทิงเช็คเฟซพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะพี่น้องนะ เอาทำแฮงเฮาเฮ็ดได้ นะ โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เนี่ย สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาค่ะนะ มาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง เฮาคิดพ้อยามเฮาบ่มีคลิปแม่นบ่ เฮาจะเอาหยังมาลง เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดตลอดแม่นบ่ ทุกแต่ละเดือน เฮาต้องเฮ็ดทุกมื้อ แบบถ้าเกิดเฮาบ่มีคลิปเนี่ย เฮาก็จะบ่มีลง เฮาก็จะจั่งซี้ล่ะ เล่นไป พอเหงา ยามมาเฮ็ดเวียก เฮาก็มาเฮ็ด บ่แม่นว่าเฮาสิเล่นแต่เลี้ยว มันก็พอหาได้อยู่ ถึงสิหาบ่ได้ เฮาก็อยู่นำบ้านไป อย่าตั้งเป้าหมาย อย่าเฮ็ดเกินเจ้าของพี่น้อง ยายด่วนบ่แนะนำเฮ็ดเกินเจ้าของนะคะ โอเคนะคะพี่น้องนะ เอาทำแฮงเฮาเฮ็ดได้ นะ โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เกี่ยวหญ้าไปนำ คือสิบ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง <laughs> เกี่ยวหญ้าไปนำ เช็คเฟซไปพร้อม พอง่ายบ่น้อวันนี้ล่ะว่า คือบ่เล่นน้อ คันเพิ่นเล่นคือเฮาก็สิไคอยู่พี่น้อง ก็สิบ่ว่าให้เฮานะ อันผู้ใดบ่เล่นน่ะพี่น้อง บ่ได้ตั้งเจ้าเป้าหมายว่าเฮ็ดหลายๆ คลิปเด้พี่น้อง คลิป เฮ็ดมื้อละ 10 คลิป 7 คลิป 8 คลิป บ่ ยายด่วนบ่ ไป แม่นบ่พี่น้อง ได้มาเกี่ยวหญ้า เห็น กะโอเคเด้ ว้า มันกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ม่วน เฮ็ดไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ เฮ็ดเวียก เพิ่นว่ายายด่วนเป็นบ้า <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มันกะมักไผมักมันเนาะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้องนะ เอาทำแฮงเฮาเฮ็ดได้ นะ โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อันผู้ใดบ่เล่นน่ะพี่น้อง ส่ำแฮงเฮาที่เฮ็ดได้อะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปบืนหลาย เพราะว่าถ้าสิส่ำแฮงเฮาที่เฮ็ดได้อะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปบืนหลาย เพราะว่าถ้าสิเล่นเลี้ยว เล่นเฟซ ส่ำแฮงเฮาที่เฮ็ดได้อะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปบืนหลาย เพราะว่าถ้าสิ โอเคนะคะพี่น้องนะ เอาทำแฮงเฮาเฮ็ดได้ นะ โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ได้มาเกี่ยวหญ้าเห็น กะโอเคเด้ ว้ามันกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะม่วน เฮ็ดไปนำเฮ็ดเวียกไปนำเฮ็ดเวียก เกี่ยวน่ะกับมันกะขาดบ่ได้พี่น้อง เทิงเฮ็ดเวียก เทิงเทคเฟซพี่น้องเอ้ย ขาดกันบ้านไปพี่น้องเฮาเอาแบบพอดีพอดีนี่ค่ะพี่น้องเนาะสามเวลาหลังอาหารนี่ล่ะนี่ค่ะคลิปเฮาก็ยังพอหาได้อยู่พี่น้องนี่หาได้อยู่ยายด่วน คือบ่เล่นเนาะ คันเพิ่นเล่นคือเฮาก็สิไคอยู่พี่น้อง ก็ สิบ่ว่าให้เฮานะ เกี่ยวน่ะกับมันก็ขาดบ่ได้พี่น้อง เทิงเฮ็ดเวียก เทิงเทคเฟซพี่น้องเอ้ย เกี่ยวน่ะกับมันก็ขาดบ่ได้พี่น้อง เทิงเฮ็ดเวียก เทิงเทคเฟซพี่น้องเอ้ย เล่นแต่เลี้ยว บ่เฮ็ดอีหยังเขาก็แฮงสิว่าคักนี่ขนาดเฮ็ดแน่เล่นแน่พี่น้องเพิ่นก็ว่าอยู่ <laughs> ก็หายเนาะพี่น้องแม่นบ่ โอ้ยยายด่วนกันละบะ <coughs> ยายด่วนแล้วก็ว่ามันก็ดีอยู่ เนาะ เล่นเลี้ยวเล่นเฟซ เกี่ยวน่ะกับมันก็ขาดบ่ได้พี่น้อง เทิงเฮ็ดเวียก เทิงเทคเฟซพี่น้องเอ้ย เล่นแต่เลี้ยว บ่เฮ็ดอีหยังเขาก็แฮงสิว่าคักนี่ขนาดเฮ็ดแน่เล่นแน่พี่น้องเพิ่นก็ว่าอยู่ <laughs> ก็เฮ็ดเวียกนำก็ได้เล่นเลี้ยวแล้วก็ได้เพราะว่าเฮาต้องเจียดเวลาให้มันได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องส่งงานนี่ยายด่วนบ่ได้ตั้งเป้าหมาย บ่ได้ เฮ็ดเวียกนำก็ได้เล่นเลี้ยวแล้วก็ได้เพราะว่าเฮาต้องเจียดเวลาให้มันได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องส่งงานนี่ยายด่วนบ่ได้ตั้งเป้าหมาย บ่ได้ตั้งเจ้าเป้าหมายว่าเฮ็ด หลายๆคลิปเด้พี่น้องคลิปเฮ็ดมื้อละ10คลิป7คลิป8คลิปบ่ยายด่วนบ่ยายด่วนก็อยากให้เพิ่นลองเล่นเบิ่งอยู่เด้ว่ามันสิเป็นจังไดความรู้สึกนะมันจะติดมันจะม่วน เทิงม่วนเทิงติดล่ะพี่น้องเนาะ เนาะ บ่ได้บ่ได้คันบ่เช็คก็บ่ได้พี่น้อง มันบ่ละของง่ายๆ โอเคนะคะพี่น้องนะเอาทำแห้งเฮาเฮ็ดได้ นะโอเคค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ตั้งเป้าแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายดวนก็จะเอาประมาณ3คลิปเนาะ3ชุดนะพี่น้องเช้าเที่ยงแลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจังไดตีเฮาเฮ็ดเอาแห้งซ้ำแห้งเฮาเนี่ย สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะมาค่ะนะ มาเคี่ยวหญ้าพี่น้องเนาะ บ่ได้บ่ได้คันบ่เช็คก็บ่ได้พี่น้อง มันบ่ละของง่ายๆ สมมุติว่ายายด่วน เล่นตั้งเป้าแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายด่วนก็จะเอาประมาณ 3 คลิปเนาะ สามชุดนะพี่น้อง เช้าเที่ยงแลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจั่งใดที่เฮาเฮ็ดเอาแฮงส่ำแฮงเฮาเนี่ย ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮามักเด้ เฮ็ดจั่งใด พุ้นน่ะ ยายด่วนได้ถุงเท้าอันขยันมานำพี่น้องนี่ ก็จั่งซี้ล่ะ เล่นไป เพราะเหงา ยามมาเฮ็ดเวียกเฮาก็มาเฮ็ด บ่แม่นว่าเฮาสิเล่นแต่เลี้ยว ได้มาเกี่ยวหญ้า เห็น กะโอเคเด้ ว้า มันกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ม่วน เฮ็ดไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ เฮ็ดเวียก สมมุติว่ายายด่วนเล่น เล่นเลี้ยว เล่นเฟซ ตั้งเป้าแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายด่วนก็จะเอาประมาณ 3 คลิปเนาะ สามชุดนะพี่น้อง เช้าเที่ยงแลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจั่งใดที่เฮาเฮ็ดเอาแฮงส่ำแฮงเฮาเนี่ย บ่ได้ตั้งเจ้าเป้าหมายว่าเฮ็ดหลายๆคลิปเด้พี่น้อง คลิป เฮ็ดมื้อละ 10 คลิป 7 คลิป 8 คลิป บ่ ยายด่วนบ่หาดกันบ้านไปพี่น้อง เฮาเอาแบบพอดีพอดีนี่ค่ะพี่น้องเนาะ สามเวลาหลังอาหารนี่ล่ะนี่ค่ะ คลิปเฮาก็ยังพอหาได้อยู่พี่น้องนี่ หาได้อยู่ ยายด่วน ไป แม่นบ่พี่น้อง ยายด่วนลงทุนซื้อรองเท้าเกี่ยวหญ้าไว้พี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เล่นเลี้ยว เล่นเฟซ คือบ่เล่นเนาะ คันเพิ่นเล่นคือเฮาก็สิไคอยู่พี่น้อง ก็สิบ่ว่าให้เฮานะ เนี่ย สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาค่ะนะ มาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง สมมุติว่ายายด่วนเล่น บ่ได้ตั้งเจ้าเป้าหมายว่าเฮ็ดหลายๆคลิปเด้พี่น้อง คลิป เฮ็ดมื้อละ 10 คลิป 7 คลิป 8 คลิป บ่ ยายด่วนบ่ เล่นเลี้ยว เล่นเฟซ ได้มาเกี่ยวหญ้า เห็น กะโอเคเด้ ว้า มันกะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ม่วน เฮ็ดไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ เฮ็ดเวียกเนาะ บ่ได้ บ่ได้ คันบ่เช็คก็บ่ได้พี่น้อง มันบ่ละของง่ายๆ ตั้งเป้าแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายดวนก็จะเอาประมาณสามคลิปเนาะ สามชุดนะพี่น้อง เช้าเที่ยงแลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจั่งใดที่เฮาเฮ็ดเอาแฮงส่ำแฮงเฮาเนี่ย เฮ็ดเวียกนำก็ได้ เล่นเรียวแล้วก็ได้ เพราะว่าเฮาต้องเจียดเวลาให้มันได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องส่งงาน นี่ยายดวนบ่ได้ตั้งเป้าหมาย บ่ได้ ส่ำแฮงเฮาที่เฮ็ดได้อะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปบืนหลาย เพราะว่าถ้าสิ ยายดวนลงทุนซื้อรองเท้าเกี่ยวหญ้าไว้พี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ อันผู้ใดบ่เล่นน่ะพี่น้อง เล่นแต่เรียว บ่เฮ็ดอีหยัง เขาก็แฮงสิว่าคัก นี่ขนาดเฮ็ดแน่เล่นแน่พี่น้อง เพิ่นก็ว่าอยู่ <laughs> ก็หากับพอหาได้อยู่ ถึงสิหาบ่ได้เฮาก็อยู่นำบ้านไป อย่าตั้งเป้าหมาย อย่าเฮ็ดเกินเจ้าของพี่น้อง ยายดวนบ่แนะนำเฮ็ดเกินเจ้าของนะคะ คันสมมุติเนาะ บ่ได้ตั้งเจ้าเป้าหมายว่าเฮ็ดหลายๆคลิปเด้พี่น้อง คลิป เฮ็ดมื้อละ 10 คลิป 7 คลิป 8 คลิป บ่ ยายดวนบ่ ส่ำแฮงเฮาที่เฮ็ดได้อะพี่น้อง เฮาบ่